สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่วันนี้ผมก็ จะมารีวิว mod นะครับ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ mod อ่ะเรียกว่า launcher แล้วกันนะครับ ก็คล้ายๆพวก Blocklauncher อะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นแบบนี้ที่มันอาศัย Minecraft นั่นแหละ ก็เรียกว่า launcher นะครับ ก็ นี่ครับมันก็เหมือนคล้าย mod โอ้ยังไงวะเนี่ย งง โอเค ก็นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ที่จริงมันจะเป็นตัวแอปนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวทีหลังนี่ มันก็คล้ายๆ mod แล้วครับ นี่ปรับเลเวลเนี่ยครับ ปรับเลเวลได้ มากสุด 2,000ไปหนึ่ง 2,000สิจ้านี่ครับ 2,000 นี่ ปรับเป็นครีเอทีฟได้ เป็น survival ได้ครับ ก็เหมือน mod เลย นี่ตอนคืนตอนกลางวันได้ครับ โอเค ก็ปรับกันอย่างเมามันเลยครับ นี่บินใน survival ได้ เนี่ย เป็นไง เจ๋ง โอเค แต่ถ้าตกก็เจ็บ นะ เจ็บครับ ถ้าตกไปหนึ่งลืมเปิดเสียงนี่ว่า ก็ว่าอยู่เงียบๆ โอเค ปิดนี้ invisible invisible มันคืออะไร หายตัวเปล่า ไม่เห็นหายวะ มันคืออะไรวะ อ่ะผมก็ไม่รู้ครับ ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ โอเค อันนี้ sprint นะครับ ก็คือวิ่ง วิ่งอะนะครับ แต่อันนี้มันจะวิ่งเร็วกว่านี่ อันนี้แค่ยังไม่ได้กด2ครั้งนะ เนี่ย ก็เหมือนวิ่งแล้ว ถ้ากด2ครั้งปุ๊บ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 นี่ครับ โอเค ปิดเถอะ ต่อไปหมวดไอเทมครับ นี่ครับ ก็จะเป็นนี่ เป็นหมวดนะครับ ก็นี้ที่มาใหม่ใน 0.12 ครับ นี่ มันแยกเป็นหมวดเลย โอเค ที่มาใหม่ก็มีพวกนี้นะครับ ก็ถ้าจะเสกมาครับ ก็นี่แป๊บนึง นี่ก็ให้กดเลือกไอเทม สมมุติจะเอาอะไรวะ นี่ building ที่ปรุงยา อ่ะ เอามาสัก 64 อัน กด add ครับ แค่นี้ เอ้า มันเลือก 2 อันได้เหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ อ๋อ เลือกหลายอันได้ครับ โอเค โอ้ ผมก็เพิ่งรู้นี่ สมมุติจะเอาเอ็นวิว64 อัน แค่นี้ครับ อุ๊ย ตกใจชิบหายละ กดผิดอัน กูตายแน่เลยวะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตกใจหมด โอ้ย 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 เปลี่ยน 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 ผมเจ็บแล้ว โอเค ต่อไปก็ หมวดไอเทมก็คงรู้แล้วเนาะ นี่ ก็ มันเป็นหมวดหมวดเลย โอเค ต่อไป teleport ก็คือเอาไว้ ว่าไปที่อื่นครับ ก็คือให้เซตก่อนมั้งน่าจะนี่ add นี่ก็พิมพ์ชื่อไปเลย ก็สมมุติ A A K E K confirm อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เราเซตตรงนั้นใช่ไหม เราจะไปก็กดเอกนี่ครับมา นี่เป็นหนึ่งเดี๋ยวตั้งนี้ไว้ ตั้ง anvil ไว้แล้วกัน โอเค นี่เราจะเดินไปไกลๆครับ เราจะเดินไปไกลๆ เดินไปไกลๆ อ่ะ ประมาณนี้ เราจะวาร์ปไป นี่ครับ แค่นี้ก็ไม่หลงบ้านอีกต่อไปแล้ว โอเค ต่อไป screenshot นะครับ ก็คือการบันทึกหน้าจอครับ บางทีบางคนอาจจะบันทึกไม่เป็นครับ ที่กดปุ่มปิดปุ่ม home พร้อมกันนะครับ ก็กดตรงนี้ได้ครับ screenshot แชร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดอะไรบ้างเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นไม่เอาดีกว่า นี่ครับ ผมขอบอกว่า mod นี้ครับ มันใช้ในเซิร์ฟได้เว้ย นี่สมมุติ LBSG ใช่ไหม ดูครับ มันใช้ได้ ขอแค่มี launcher นี้ครับ โอเค ผมไม่ login แล้วกัน โอ้ยเน็ตช้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ตช้า เน็ตผมกากๆหน่อย โอเค แต่บินไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบินจะใช้ได้ไหม ลองดู กูจะโดนแบนไหมเนี่ย เฮ้ย ใช้ได้ โดนแบนแน่นอน <laughs> ผมขอโทษ แล้วก็บินใช้ไปแล้วใช่ไหม ต่อไปไฟล์ เอ๊ะ ถ้าอัพลง YouTube จะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอเค มันก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค ไฟล์ไปแล้วใช่ไหม เลเวล ไม่น่าได้ฮะ ก็ไม่รู้ใช้ทำอะไร โอเค แล้วก็วิ่งครับ นี่ sprint นี่วิ่งเร็ว เนี่ยครับ ยังไม่ได้กด2ครั้งครับ วิ่งเร็วขนาดนี้ กด2ครั้ง นี่ไปหนึ่ง ตึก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 เอาไปหนึ่งชน ตึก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 นี่ครับ ไม่เอาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเขาว่าเนาะ ก็ผมก็ไม่ขอแนะนำนะครับ ว่าให้ใช้กับเซิร์ฟอาจจะโดนแบนได้ครับ อย่าใช้เลยเหอะ อย่าใช้นะครับ ผมแค่แนะนำ เอ้ย ผมแค่บอกเฉยๆ อย่าใช้ อย่าใช้นะครับ อย่าใช้ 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 โอเค ออกแล้ว ต่อไปจะเป็นตัวแอปนะครับ ก็กดนี้ออกก็ได้มั้ง ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง เครื่องค้าง อ้อ นี่ครับ ก็อาจจะกลับด้านโทรศัพท์ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผม แอปนี้มัน แอปอัดนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ฮะเนาะ โอเค ก็จะมีหมวด import กับ เอา alter เหรอ ไม่รู้ครับ โอเค ก็หมวด alter ก่อนละกัน ไม่รู้อ่านว่าอะไรเด้อ ก็นี่กด replace นะ มันจะเป็นเลือกแมปนะครับ ก็ผมมีอยู่แมปเดียวก็เลือกแมปนี้ละกัน นี่ก็เซตตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปเซตในเกมก็ได้ครับ โอเค นี่แต่เซตในเกมง่ายกว่า โอเค ก็เหมือนกันเดะเลย Level Modify คืออะไรวะ ไม่ได้ลอง Creator โอ้ น่าจะไม่รู้ว่ะ Item on Teleport โอเค นี่ Version of Minecraft 0.12.1 ครับ Build 11 นะครับ มันเขียนไว้เลย โอเค นี่ก็จะเป็นหมวด อ๋อ อัปเกรดนะครับ ก็คืออัปเดตนั่นแหละมั้ง นี่ หมวด Import ครับ ก็คือ map map ก็ให้เราเลือกว่าเราจะเล่น map ไหน ก็คือมันเป็น launcher ครับ ก็เหมือนบล็อก launcher อะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันแบบเข้าเซิร์ฟแบบไม่ใช้ Wi-Fi ได้เปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ โอเค My skin ก็ลองดูแล้วกัน ผมก็ไม่ได้ลอง นี่ Add on ครับ ก็คือ mod ต่างๆนะ ต่างๆครับ ก็คือนี่กด Add on list ก็คือ mod ของมัน นี่ครับ เนี่ย มี mod ของมันก็ mod control mod อะไรแบบเนี้ย ก็มีครับ อันนี้หรือเราจะเพิ่ม mod เองก็ได้ก็คือกด import นะครับ โอเค นี่ก็เป็น texture pack นะครับ เราก็โหลดได้ โอเค ไม่นั้นแล้วกัน โอเค ก็ไม่รู้ฮะว่ามันเล่นแบบไม่ใช้ โอเค เดี๋ยวจะลองออกก่อนแล้วกัน อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นแบบไม่ใช้ Wi-Fi ได้เปล่า อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูครับ เดี๋ยวปิดแป๊บ ปิดนี้แป๊บ ปิด เครื่องชาร์จ Minecraft อยู่ไหน Minecraft MC Master โอเค ก็ปิดทั้งสองอันเลย โอเค เซฟแล้ว ดูซิ จะได้ไหม MC Master ครับ โอเค ก็ถ้าจะเริ่มใช้นะครับ ก็นี่ก็เลือก map ก่อนนะครับ ผมจะใช้นี่ map รีวิวแล้วกัน map อันนี้นี่รีวิวก็คือที่ผมเข้าไปเมื่อกี้ กด start นะครับ โอเค นี่มันก็แบบกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอเคนะครับ ก็เราจะมาลองดูกันว่าจะเข้าเซิร์ฟโดยไม่ใช้ Wi-Fi ได้ไหม โอเค 0.12 ใช่ไหม ได้ครับ ดูเหมือนจะได้ ได้ครับ ได้ โอเคครับ ก็สามารถเข้าเซิร์ฟโดยไม่ใช้ Wi-Fi ก็ได้ครับ โอเค launcher นี้ก็เจ๋งอยู่ครับ เจ๋งพอตัว โอเคครับ ออก นี่ลืมบอกเกม Ascental เนี่ยก็คือจะมีรูปอะไรเนี่ยเมื่อกี้เป็นกลมๆมาอยู่ในเกมครับ ก็คือติ๊กไว้ดีกว่าครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรู้ก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย